ฝ่าสมรภูมิสงครามสีกากีหลังบิ๊กต่อฟาสต์แทร็กนั่งประมุขกรมปทุมวัน เศรษฐาสบายใจภารกิจจบแล้วไม่หวั่นถูกฟ้องกลับเพราะมีพรบตำรวจฉบับใหม่เป็นเกราะคุ้มภัยนับจากนี้ไปให้จับตาบิ๊กโจ๊กแมวเก้าชีวิตมีผบ.ตร.คนใหม่แล้วจะเปิดศึกต่ออีกหรือไม่จะฝืนชะตาฟ้าลิขิตหรือถอยทัพชั่วคราว ในที่สุดพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลรองผบ.ตร.ก็ได้รับความเห็นชอบจากกตร. 9 เสียงให้เป็นผบ.ตร.คนที่ 14 นับว่าเป็นประมุขสีกากีคนแรกที่ต้องบันทึกไว้เป็นสถิติมากมาย พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ไม่ได้จบเตรียมทหารไม่มีรุ่นจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจและเข้าเป็นนายร้อยอบรมติดดาวเมื่ออายุ 33 ปี เมื่อได้รับตำแหน่งระดับผู้บัญชาการพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็โลดแล่นไปบนเส้นทางความเร็วสูงใช้เวลาเพียง 5 ปีกว่าขยับขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในปี 2566 เดิมทีการแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ที่จะมาแทนพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ควรเสร็จสิ้นไปตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแต่จังหวะนั้นเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารักษาการนายกรัฐมนตรีก็อยากพิจารณาให้จบแต่มีกตร.บางคนคัดค้านขอให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เข้ามาจัดการดีกว่าฝ่ายพลเอกประยุทธ์ก็รับลูกทันที วันที่ 27 กันยายน 2566 เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.เดินหน้าพิจารณาแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งผบ.ตร.คนใหม่ ท่ามกลางกระแสข่าวว่ากตร.จะเลื่อนการพิจารณาออกไปและตั้งพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รักษาการผบ.ตร.ไปก่อน สำหรับ4นายตำรวจที่อยู่ในข่ายได้รับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งผบ.ตร.คนที่ 14 ไล่เรียงตามลำดับอาวุโสมีดังนี้ บิ๊กรอยพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบ.ตร.อาวุโสลำดับที่ 1 บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.อาวุโสลำดับ 2 บิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผบ.ตร.อาวุโสลำดับที่ 3และบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลรองผบ.ตร.อาวุโสลำดับ 4 โดยหลังผ่านการพิจารณาในที่ประชุมกตร.อย่างเปิดเผยก็ได้มีมติแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลเป็นผบ.ตร.คนที่ 14 โดยกตร.ทั้งหมดนั้นมี 16 คนซึ่งรองผบ.ตร. 4 คนเป็นแคนดิเดตไม่สามารถลงคะแนนเสียงได้ สรุปว่ากตร.ที่เหลือ 12 คนได้ลงมติพิจารณาแยกเป็น 9 เสียงเห็นชอบและมี 1 เสียงที่ไม่เห็นชอบนั่นคือพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์อดีตรองผบ.ตร.
ส่วนเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและนายประทิตสันติประภพอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญงดออกเสียง ก่อนการประชุมกตร.ในวันที่ 27 กันยายน 2566 ได้มีกระแสเรียกร้องให้เลื่อนวาระพิจารณาแต่งตั้งผบ.ตร.ออกไปก่อนเนื่องจากความขัดแย้งภายในองค์กรตำรวจค่อนข้างรุนแรง นั่นคือเหตุการณ์ค้นบ้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ซึ่งเป็นแคนดิเดตผบ.ตร.คนหนึ่งพร้อมจับกุม 8 นายตำรวจลูกน้องบิ๊กโจ๊กทำให้กรมปทุมวันร้อนระอุ นายกเศรษฐามีความมั่นใจมาจากไหนจึงยอมลุยไฟแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ทั้งที่รู้ว่าความขัดแย้งภายในองค์กรตำรวจนั้นรุนแรงมากและหลังจากนี้ไปคำถามที่นายกเศรษฐาต้องตอบฝ่ายค้านเห็นจะไม่พ้นประเด็นความอาวุโสเพราะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นรองผบ.ตร.ลำดับที่ 4 นายกเศรษฐาให้สัมภาษณ์สื่อหลังวันประชุมกตร.บอกว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว Mission Complete และมีความสบายใจในการตั้งผบ.ตร.ทำตามกรอบกฎหมายตำรวจไม่หวั่นถูกฟ้องที่น่าสนใจคือการคัดเลือกแต่งตั้งผบ.ตร.ในปีนี้ได้มีการนำพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช 2565 มาใช้เป็นหลักในการพิจารณาเป็นปีแรกโดยมีหลักเกณฑ์ที่ระบุไว้ในมาตรา 77 ให้คำนึงถึงหลักอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันโดยเฉพาะประสบการณ์ในการทำงานสืบสวนสอบสวนหรืองานป้องกันปราบปรามแต่แหล่งข่าวในกตร.เปิดเผยว่าในมาตรา 77 ไม่มีเรื่องเกณฑ์การพิจารณาแบ่งอาวุโส 50% และความสามารถ 50% ตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดเนื่องจากการพิจารณาคัดเลือกผบ.ตร.ครั้งนี้ยึดหลักพระราชบัญญัติตำรวจฉบับใหม่และมีการลงคะแนนโดยเปิดเผยนายกเศรษฐาจึงไม่กังวลว่าจะมีการฟ้องร้องกรณีไม่ยึดหลักอาวุโสสำหรับชีวิตราชการตำรวจของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลมีการพูดถึงมากมายทั้งบวกและลบบ้างก็วิจารณ์ว่ามาตามเส้นทางความเร็วสูง จากพนักงานบริษัทขายน้ำมัน 7 ปีก็เบนเข็มสู่อาชีพตำรวจรวมเวลารับราชการในสตช.ทั้งหมด 24 ปีก่อนจะก้าวขึ้นเป็นผบ.ตร.โดยจะเกษียณอายุราชการในปลายปีหน้า พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นน้องคนเล็กของพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์และเลขาธิการสำนักพระราชวัง การเติบโตในวงการสีกากีเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นช่วงที่เป็นผู้บังคับการกองบังคับการการถวายความปลอดภัยและปฏิบัติการพิเศษ 191 และเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ฉายามือปราบสายบุญนั้นก็มาจากชีวิตตำรวจของบิ๊กต่อที่วนเวียนอยู่กับกองปราบปราบมาเฟียผู้มีอิทธิพลและนักค้ายาเสพติดแต่หลังจากจบภารกิจก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมน้อมนำเอาหลักธรรมมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ ก่อนการแต่งตั้งผบ.ตร.ปีนี้มีแต่ข่าวความร้อนแรงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเกิดสงครามสีกากีรอบใหม่ที่ได้รับการโจทย์ขานกันทั้งสังคม โดยเฉพาะเหตุการณ์ตำรวจไซเบอร์ชุดปฏิบัติการพิเศษที่บุกเข้าตรวจค้นบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.เพราะเป็นการตามแกะรอยจากลูกน้องบิ๊กโจ๊กที่มีความเชื่อมโยงทางการเงินกับเว็บไซต์การพนันออนไลน์การเมืองในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้มีเพียงแค่กรณีบุกบ้านบิ๊กโจ๊กหากย้อนไปคดีเป้รักผู้การตามมาด้วยคดีกำนันนกก็จะพอเห็นร่องรอยการต่อสู้กันของคนสีกากีสองขั้ว คดีเป้รักผู้การมีการจับกุมผู้การชลบุรีและตำรวจอีกหลายนายในข้อหารีดเงินนายเป้เจ้าของเว็บพนัน140 ล้านซึ่งนายตำรวจใหญ่เมืองชลปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา คดีกำนันนกจะมีการตั้งข้อหาตำรวจเพิ่มอีก14 นายฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่มาตรา 157 ก็มีเสียงคัดค้านและต้องโอนคดีนี้ไปให้สอบสวนกลางส่วนคดีเจ้าแม่เว็บพนันมินนี่มีการจับกุมนายตำรวจ8 นายทีมงานของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานด้วยข้อหาเกี่ยวพันเว็บพนันออนไลน์ตามด้วยการเข้าค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก จากคดีดังกล่าวทำให้บิ๊กโจ๊กตั้งป้อมสู้หวังเอาคืนผู้สั่งการที่ให้ค้นบ้านตัวเองด้วยการตั้งทีมทนายความให้ลูกน้องสู้คดีเว็บพนันออนไลน์และฟ้องร้องทีมตำรวจที่บุกค้นบ้านด้วย ดังนั้นภารกิจแรกของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผบ.ตร.คนใหม่ จะต้องสร้างความรักความสามัคคีภายในหมู่ตำรวจและจะต้องฟื้นความเชื่อมั่นในหมู่ประชาชนให้กลับมาโดยเร็วแต่เหนือสิ่งอื่นใดงานนี้นายกเศรษฐาคงจะต้องมีการเยียวยาผู้ที่พลาดหวังอย่างพลตำรวจเอกรอยรองผบ.ตร.อาวุโสลำดับที่1ด้วยการโยกไปนั่งตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เพื่อทดแทนการไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผบ.ตร.ในครั้งนี้ ส่วนบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถึงจะเหลืออายุราชการอยู่อีกหลายปีแต่เส้นทางสู่ผบ.ตร.ของเขาก็คงยากเกินคาดเดาว่าจะออกมาในรูปไหน